สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาสูบปลาเด้อมื้อนี้ พามากินกับปลาสูบปลาพี่น้อง น้องน้อยๆน้องหน้า พี่น้องนี่ละ หน้าพ่อใหญ่หน้าตาโทน หน้าน้องตาซูนพี่น้อง น้ำก็บ่หลายเด้ นะพี่น้องน้องก็ได้ นะ พุ่นละเครื่องก็อยู่ทางพุ่นละ แต่เก่าก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้องถ้าเบิ่ง ปีนี้สิเป็นจังไดสิคือเก่าบ่ เอา เจ้าของเพิ่น มาขอเจ้าที่เจ้าทางโอ้ที่เทิงโพนพุ่นละ นะให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นด้วยกันได้อทางนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ลงเป็นศอกหลายได้พี่น้อง <coughs> ได้เวลา ประมาณ30นาที เครื่องเฮาสูบลงไปพูนละ โอ้บรรยากาศก็ดีดีเลยพี่น้องบรรยากาศดีดี
ไอ้ที่ตุ้มท่าป่าบนป่า
อ๋อบกแล้วบานนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่ะ เริ่มสิหาแล้วพี่น้อง
เอาแม่เอาแม่เอาแม่คู่ไปปลาดุกเลย
ใส่ละปลา นี่
เดี๋ยวอยู่หันมาก่อนกำลังดูแห้งอยู่เดี๋ยว หยุดก่อน
นี่ละนี่ละบวกตัวนานี่ละ มันอยู่น้ำห้อย เดี๋ยวน้ำหิมแมนบัดมี โอ้นี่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 ดิ้น <laughs> เอาหาไป ซ้ำน้ำบกพี่น้อง เดี๋ยวน้ำบกเดี๋ยวมันสิมีเครื่องมือมาหาอีกเครื่องหนึ่งนี่พี่น้อง ลงซุ่มสี่ซุ่มหาว่าเด้ปลาดุกหน่อยหลายหลาย พี่ไก่ได้ถือตอดที่นี่แหละกินข้าวน้ำหมูก็บ่ได้
น้ำมันไหลอยู่
โอ้ปานใดแล้วปลาปีนี้วะเนี่ย เอาล่าโพด กุ้งก็บ่มีเลยพี่น้องพี่กายกุ้งหลายหลายปีนี้บ่มีกุ้งเลย พี่กายได้สวดซาดสวดซาดแล้วป่านนี้ <laughs> เอาไก่บกแล้วพี่น้อง อีกจักหน่อย จัก 10 นาทีก็บกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็หาไปเรื่อยๆพี่น้องหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมา พ่อกันบาดขึ้นจากน้ำเด้อพี่น้องเด้อบาดนี่ เอาบาดสุดท้ายพี่น้องเอ้ยบาดนี่ พอได้ปนอยู่ดอกปลาดุก อันนี้หมูปลาเข็งดอกหมูนี่ปลาเข็ง อันนี้ปลาคอปลาคอนี่ พอได้ ปันกันไปปนอยู่ดอก อย่างเรียบร้อย นี่นะพี่น้องแนวคิดกินสวยมือนี่ ต้มปลาคอต้มปลาคอ ถ้ากินต้มปลาน้ำกันพี่น้อง
พูดนะ
เอ้ย ต้มปลาต้มปลา
เอาหัวปลาไปต้มทำไม
นี่อีกเมนูหนึ่งเด้อนี่เด้อนี่ก้อยปลาก้อยปลากระเดิด คักเถอะเด้อก้อยปลากระเดิดถ้ากินน้ำกันเด้อ กูดเก็บปลากระเดิดพี่น้อง ปลากระเดิดพี่น้อง นะฟักพี่น้องบ้านนี่ เนี่ยแก่เฮา
แล้วมันสวนหน่อยอยู่
เอาฟักแล้วพี่น้อง อันยำเนี่ยบ่ได้ยำปลาดิบเด้อ ปลาดุกทอด <laughs> ทอดปลาดุก เรียบร้อยแล้วฟัก เดี๋ยวสิไปคั่น เป็นคั่นบักกอกเด้อพี่น้องนะ สมใส่สมบักกอกคือเก่าล่ะ ก้อยปลาก็บักกอก มดแดงบ่ไหวดอกสู้บ่ไหว
จะมีคนไทยนำเนาะบ้าน
ใส่เกลือจักหน่อย ก่อนที่คั่น
หวาน
โอ้ปลาเก่งคือไข่
หลงจีบหลงแดน
ใส่บักกอกเด้อใส่บักกอกเด้อ
มึงก็ฟังเพลงอย่างนี้ เพลงว่าอย่างนี้ จะว่าได้
ตักอีกเนี่ยต้ม
จะว่าได้เขา
หาลงหันอีก บก
นะ
หาลงหันเด้อมือ
ไม่ยากดอก
จะว่าได้คือเขาฟังได้คือเขาบ่
เอา
นี่ติ๊บเขาอยู่นี่เอาละ
เขาข้างในนะแบบที่ยังอันนั้น
เกลือใส่
จังมาคอยว่า
เอานี่เอาคือเอาดิ เอาคือเอาลงมา แล้ว
ปั้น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 
ไปลำโพงที่ไหนได้
มันบ่หนาว
ต่อแถว
จอนอยู่
ที่โน่น
ลาบเป็ดทั้งก้อยปลา
เออพูดบางคนพูด
แต่ว่าให้สร้างเฮ็ด
ลำโพงลงเลย
มันต้องเอิ้นสร้างเลย
โอ้ยผมมีเกี่ยวบ่ได้กินแล้วบาทที่จังไงบาทนี้
ต้มอยู่กับปุ๊ก
เอาแบบผงๆเลยเนาะแบบผง
โอ้กินน้ำกันก็ได้
เด้อไปรถไปเอียงไม่อิ่มเด้อคนนี้เอา บ่
น้องไอ้บ่มีแก้วเนาะน้องไอ้ก็ถือขวดแล้ว
แต่แม่หาแก้วให้น้องเลย
เดี๋ยว
ฮะผมไม่น้องมาเนี่ย เอาขวเอาขว หอมหอมใหม่
ปลาเดิด
ๆปรุงเรียบร้อยพี่น้อง พริกข้าวคั่ว ชูรส ปลาแดกน้ำปลาเท่านี้ละเครื่อง มาละใส่หอมนะพี่น้องซีมาก่อนบาดเนี่ย เด้อ
เอานี่จะเฝ้าถอย
คือเก่า แทบ สุดท้าย จะได้หอมใส่ลงไป มามามากินข้าวน้ำกันบัน ก้อยปลา ก้อยปลากระเดิดก้อยปลากระเดิด เดี๋ยวก้อยทั้งต้ม ทั้งทอด เนี่ยพี่น้อง <laughs> ก้อยผงเนี่ยผงโอ้ยสัว แซ่บครับ ให้มากินน้ำกันมึงดิ มาเด้อเด้อพี่น้องนะ เอาละพี่น้อง วันนี้ก็ขอบคุณทุก อันท่านนะครับเด้อที่รับชมจนจบนะครับพี่น้องนะ เนี่ย ก็จะ ขอตัวกินข้าวได้บาท พอกันคลิปหน้านะพี่น้องนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณครับ ตั้งหน่อยแท้
ทอดอีกมาดูกันทอดอีก
ทอดรถลูกหลานทอดรถ
เออมันเบิดเลยทั้งนี้ทอดแล้วแม่
ทอดรถ
โมนักกับทอดโลด ไหลมือนอกอ่ะ โคตรไปไหน
ว่าอยู่เพราะว่ามันนั่น
เกิดป้อง